キュー玉に選ばれた9人の究極の救世主が現れ、宇宙を救う。よっしゃラッキー。お前らの運試してやるぜ。一人一人がスーパースター、9人揃ってオールスター。Uchuu Sentai Kyuuranger、2月12日朝7時30分、今伝説が始まる。
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel Tid-Gunpla นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา แปลกหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลายอีกลายหนึ่งของทาง Bandai นะฮะที่ เขาเรียกว่า Candy Toy นะฮะหรือไม่ก็มินิพลานะฮะ ก็อันนี้จะเป็นแนวเซนไตครับจากเรื่องใหม่นะฮะ Uchuu Sentai Kyuuranger ครับผม คิวเรนเจอร์ก็เป็น เรื่องใหม่เป็นลำดับที่ 41 ของขบวนการ 5 สีนั่นเองนะฮะที่ฉายในปีนี้เพิ่งจะฉายไปได้ 2 ตอนนะแต่ผมเพิ่งดูแค่ตอนเดียวนะครับ ก็เห็นว่าขบวนการนี้เปิดตัวมาก็มีทั้งหมด 9 คนเลยนะฮะ ไม่ต้องไปตามหาใครให้มากมายนะฮะแต่ว่า ตอนแรกเนี่ยเขาจะมีแค่ 5 คนก่อนนะครับแล้วก็เขาก็จะรวมสมาชิกกันไปเรื่อยๆนะ โอเคสำหรับเนื้อเรื่องของอูจูเซนไทก็เกี่ยวกับ กลุ่มดาวนะฮะไม่ใช่จักรราศีนะฮะต้องแยกออกจากกันนะ เป็นกลุ่มดาวนะฮะกลุ่มดาวนักรบของ 9 กลุ่มดาวนะฮะ โดยที่ตอนแรกนี่จะมีมา 5 คนก่อนนะฮะก็ มีชิชิเลสนะฮะอันนี้นะครับ แล้วก็ โอกามิบลูนะฮะ โอชิแบล็กนะครับ คาเมเลียนกรีนนะฮะแล้วก็สุดท้ายก็คือ ไคจิเยลโล่นะครับทั้งหมด 5 คนนะฮะ ใช้แปลงร่าง ด้วยคิวทามะจะเป็นก้อนกลมๆนะฮะ สำหรับหุ่นนะฮะก็จะชื่อว่านี่เลยครับ KYURENOH ซึ่งแน่นอนครับ วันนี้เราจะมา เปิดกล่องนะฮะ KYURENOH ซึ่ง KYURENOH นี้ จริงๆแล้วสำหรับCandy Toy นี่มันจะเป็น ขายเป็นกล่องๆนะฮะแต่อันนี้จะเป็นกล่องรวมซึ่งในนี้จะมีทั้งหมด 6 กล่องนะฮะสงสัยที่ทำไมมี 6 กล่องนะฮะเพราะว่าเจ้าตัวแรกนะฮะสีแดงก็จะมี 2 กล่องนะฮะคือ AB นะฮะ แล้วก็ ไล่ไปเลยครับ 1 2 3 4 5 6 6 กล่องนะฮะก็ประกอบไปด้วย พวกนี้มันจะเรียกว่า Voyager นะอันนี้ก็คือชิชิ Voyager นะฮะ โอกามิ Voyager นะฮะโออุชิ Voyager ครับคาเมเลียน Voyager แล้วก็ คาจิกิ Voyager นะฮะก็จะเป็นสิงโตหมาป่ากระทิงกิ้งก่าแล้วก็ปลากระโทงนะฮะตรงนี้จะเป็นอุปกรณ์แปลงร่างนะฮะที่เรียกว่า คิวทามะนั่นเอง กล่องสวยงามครับอันนี้เดี๋ยวบอกไว้ก่อนอันนี้ผมซื้อมาจาก เพจที่ชื่อว่า Candy Toy Sentai นะครับก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปแล้วก็ขึ้นลิงก์สำหรับคนที่สนใจนะแต่ล่าสุดนะวันนี้เลยก็คิดว่าของหมดนะครับ มันจะมี2แพ็กเกจก็คือแพ็กเกจแบบกล่องรวมแล้วก็แพ็กเกจแบบ แยกกล่อง6ชิ้นนะ นี่ก็คือหน้ากล่องนะครับ ผมสั่งไวครับจริงๆผมจองไว้ล่วงหน้าแล้วแหละแล้วก็ พอของมาปุ๊บเนี่ยไม่ถึง24ชั่วโมงของก็มาอยู่ที่ผมเรียบร้อยนะครับ โอเคกล่องก็ไม่มีอะไรมากครับก็เป็นประมาณนี้นะฮะเป็น Candy Toy หน้ากล่องเขาก็จะเขียนว่าประมาณว่าขอเดาๆว่าไม่ต้องใช้ครีมนะฮะแล้วก็ไม่ต้องใช้กาวในการต่อขอแกะกล่องก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับเราแกะกล่องจากด้านบนและ ทีนี้มันก็จะเห็นนะฮะเป็นหมายเลขนะครับ1 2 3 4 5 6เดี๋ยวผมขอเอาออกมาก่อนเลยแล้วกัน อย่างนี้เลยนั่นแหละ มีทั้งหมด6กล่องเนาะ เรียงตาม number ไปเลยซึ่งทุกกล่องนะฮะ ก็จะเหมือนกันแต่ว่ามันจะรันเลข ไม่เหมือนกันเท่านั้นเองอย่างนี้นี่ ซึ่งมีทั้งหมด6กล่อง เดี๋ยวเอากล่องที่1มาแกะดูก่อนเลยแล้วกันก่อนแกะก็มาดูที่หน้ากล่องก่อนแล้วกันนะครับหน้ากล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะเรียงตามเลขไปเลยนะฮะ1 2 3 4 5 6ทุกกล่องจะเหมือนกันแต่ต่างกันแค่ตัวเลขนะฮะ ด้านข้างก็จะแสดงหมายเลข1 2 3 4 5นะฮะ อันนี้เป็นของนำเข้านะ แกะตรงนี้นะเอาขอบอกไว้ก่อนเลยว่า สำหรับ Candy Toy เนี่ยผมไม่ได้ต่อมานานมากแล้ว นานมากๆเกิน10ปี นี่ก็จะมีแผงมาให้อย่างนี้ อันนี้แล้วก็จะมีใบประกอบมาให้ด้วย นะ อันนี้คือกล่องหมายเลข1แล้วก็ดูจากข้างในนะครับตามชื่อมันเลยครับ Candy Toy มันจะมีขนมมาให้กินด้วยซึ่งผมชอบมากตอนเด็กๆ ตอนนี้มันเหลือแค่เม็ดเดียวเหรอเมื่อก่อนจะเป็น 3-4 เม็ดนะ ซึ่งนานมากแล้ว <laughs> ตอนเด็กๆแล้วก็จะมีสติกเกอร์มาให้ด้วยนะครับ ตามลายของมันแหละครับมินิพรา มาในแนวสีแดงนะกล่องแรก แล้วก็ ในกล่องมันจะมีอะไรด้วยเนี่ยเดี๋ยวขอแกะดูก่อนนะครับ เนี่ยข้างในกล่องมันมีอะไรไม่รู้ด้วยอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวขอแกะก่อนแป๊บนึงนะ เอ๊ะกล่องมันก็เป็นใบประกอบเหมือนกันนี่นา น่าจะใช่นะเพราะมันเขียนว่าเบอร์1มันเขียนว่าเบอร์1เนี่ย ใช่ถึงจะอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกนะผมแต่ก็คิดว่ามันคือ ใบประกอบอ้าวแล้วอันนี้อ่ะ อันนี้ก็ใบประกอบนี่นา หรือว่ายังไง งั้นเดี๋ยวขอแกะถุงด้วยเลยแล้วกัน อ๋อโอเคใบนี้มันแค่เป็นใบรวมร่างนะครับ ซึ่งใบประกอบก็คือกล่องนี้นี่เองหมายความว่าเราซื้อกล่องมาแล้วเราก็ต้อง แกะกล่องนั้นๆนะครับเพื่อที่จะ กางออกมาดูวิธีต่อนะฮะซึ่งใบนี้ที่ให้มานี้ไม่เกี่ยวเลย หมายความว่าไงหมายความว่าเราต้องแกะกล่องทิ้งทุกกล่องเลยเหรอ โอเคสำหรับกล่องแรกนะเราก็มาดูแผงกันเนาะ แผงที่1มั้งหรือยังไงเนี่ย สีแดงนะครับแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นสีแดงอีกเหมือนกันนะฮะ2แผงและ แผงที่3เป็นสีเหลืองนะครับ แผงที่4เป็นสีเทาครับ แผงที่5เป็นสีดำ มีแผงเยอะกว่า SD Gundam อีกนะครับเนี่ย ลืมบอกไปนะฮะว่ากล่องเนี้ยราคาเยนมันอยู่ที่350เยนนะฮะแต่ว่า ราคาไทยมันไปเทียบแบบ350เยนไม่ได้นะครับ อันนี้ผมซื้อมายกเซต6กล่องเนี่ยก็ 1,300 บาทนะฮะรวมส่ง EMS ให้นะ ก็ถ้าสนใจก็ลิงก์ข้างล่างนะครับก็ลองไปถามเจ้าของร้านดูนะครับว่ายังมีพอเหลือไหมหรือว่าก็สั่ง pre-order ไว้กันล่วงหน้าเพื่อที่จะได้ของในล็อตต่อไปแล้วกันนะครับ โอเค เอายังไงดีให้ผมแกะ หมดเลยไหม งั้นเดี๋ยวเรามาแกะทั้งหมด เลยดีกว่าครับสักครู่นะครับ มาเรามาแกะกล่องเบอร์2กันครับ ก็อันนี้เรารู้แล้วว่าแผงประกอบอ่ะ มันคือกล่องทั้งกล่องแต่เดี๋ยวอันนี้เรามาดูแค่ แผงชิ้นส่วนแล้วกันนะฮะ โอเคเบอร์2ก็จะมาเป็นสีเทานะฮะ แล้วก็จะมี ตัวนี้ก็จะเรียกว่าคิวทามะนะฮะ แล้วก็ ขนม นะครับอีกหนึ่งชิ้นอร่อยแน่นอน เด็กๆชอบมากแล้วก็นี่สีเทาให้ประกอบกับคิวทามะ นี่ก็สีเทา สีเทา สีเทาอันนี้สีแผงแล้วนะ แล้วนี่อะไร ก็เป็นส่วนประกอบ อ๋อเป็นโบชัวของเล่นอื่น เนาะไม่เกี่ยวกัน เท่ากับว่าไม่มีแผงประกอบมาให้แผงประกอบก็คือกล่อง ที่เราต้องส่องอยู่ข้างในนี่เองเนี่ยนะเห็นไหมเบอร์2แล้วก็ สติ๊กเกอร์หมายเลข2โอเคเดี๋ยวขอยัดคืนไปก่อน เดี๋ยวผมต่อให้ดูแน่นอนเดี๋ยวผมขอยัดคืนไปก่อน เรามาต่อกันที่กล่องหมายเลข3นะฮะยาวๆกันไปเลยครับคลิปนี้แกะกล่องอย่างเดียวครับ โอเคไม่มีอะไรแล้วกล่องหมายเลข3เข้าใจนะ แกะถุง อันนี้ก็จะเป็นสีฟ้านะฮะที่เป็นหมาป่าแน่นอนอันนี้เป็นคิวทามะนะฮะ นี่สีฟ้า ขนม อันนี้แผงสีฟ้าเหมือนกันแล้วก็แผงสีเทามีแค่นี้มี4แผง1 2 3 4แล้วก็สติกเกอร์ หมายเลข3นะฮะนี่ที่เป็นรูปหมาป่า ใส่กล่องคืนเรามาดูกันที่กล่องเบอร์4ต่อครับ กล่องเบอร์4นี่นะก็จะมีหมายเลข4เป็นคู่มือ แล้วก็ อันนี้จะเป็นสีดำนะฮะ โออุชิแบล็ก โออุชิวอยเจอร์คือถ้ายานเนี่ยจะเรียกว่าวอยเจอร์นะแต่ถ้าคนมันจะเรียกว่าแบล็กโกชิแบล็กโอ้สติกเกอร์นี้ใหญ่ ใหญ่กว่า3กล่องที่ผ่านมานะ สติกเกอร์เยอะเลย ขนมนะฮะ คิวทามะนะฮะแผงที่1แผงที่2แผงที่3แผงที่4แผงที่5อันนี้มี5แผงนะครับ ใส่คืนไป เรามาดูกล่องที่5ครับผม กล่องที่5นี้ก็จะเป็น คาเมเรียน สีเขียวแน่นอนเห็นไหมคาเมเรียน แล้วก็เหมือนเดิมครับคู่มือในการต่อ แกะถุง คือผมตื่นเต้นนะเพราะว่าผมไม่ได้ต่อแคนดี้ทอยมาเป็น10 ปีนะฮะครั้งสุดท้ายที่ต่อผมก็จำไม่ได้ว่าคือ อะไรนะ ขบวนการสรรพสัตว์อะ กาโอเรนเจอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจ มีขนมนะครับ แล้วก็แผงสีเขียวของคาเมเรียนนะฮะแผงที่1นะฮะ คิวทามะนะฮะ2 3แผงที่4เป็นสีแดง แผงที่5เป็นสีน้ำตาล แผงที่6เป็นสีเทาแล้วก็ สติกเกอร์นะฮะคาเมเรียน โอเคเก็บคืนใส่กล่อง สุดท้ายครับกล่องที่6ครับเรามาดูกันเลยดีกว่า ซึ่งขอบอกไว้ก่อนว่ามันมีทั้งหมด9ตัวนะ คือชุดนี้ชุดแรกมันมาแค่6ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวตัวที่7 8 9ก็ตามมาทีหลัง โอเคอันนี้สุดท้ายสีเหลืองครับ ก็คือคาจิกิวอยเจอร์นะ เป็นปลากระโทงหรือว่าปลาหางดาบ นั่นเองหรือมันตัวเดียวกันหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ ก็ขนมนะเม็ดที่6อิ่มแน่คืนนี้ แล้วก็สติกเกอร์นะฮะปลากระโทงนะฮะหรือปลาหางดาบ คิวทามะนะฮะสีเหลืองนะครับ1 2นะฮะ แผงสีเหลือง3นะครับ แผงสีเทา4อันนี้มี4แผงนะฮะ แค่นี้ง่ายๆครบแล้วนะฮะสำหรับการแกะกล่องนะฮะทั้ง6นะครับ ของเจ้า KYURENOH นะฮะจากขบวนการ Uchuu Sentai Kyuuranger นะ ก็ เดี๋ยวขอจบการแกะกล่องเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะมา fastbuild แล้วกันมันจะมีใครทำไหม fastbuild Candy Toy เนี่ย ก็เดี๋ยวจะเป็นการต่อแบบยาวๆทั้ง5ตัวให้ดูเลยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยว ก็ตามธรรมเนียมครับคลิปสุดท้ายก็จะเป็นรีวิวให้ดูนะฮะ โอ้ยผมตื่นเต้นนะสำหรับการต่อไม่ได้ต่อมา10ปีแล้วตื่นเต้นมากกว่าต่อกันดั้มอีกแล้วก็ และแน่นอนครับเดือนหน้าผมขอ spoil บอกไว้ก่อนเลยว่าเดือนหน้าคุณได้ดูแน่ครับ ไดจูจินครับไม่แน่ใจว่าจะมาพร้อมกับ Power Ranger หรือเปล่า แต่ว่าไดจูจินราคาแพงแน่นอนนะฮะถ้าคุณไม่ได้จองตอนนี้ ถ้าขายนี่ คือแพงอ่ะบอกไว้ก่อนโอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะมาดู Fast Build ผมต่อแล้วกันนะฮะขอบคุณที่รับชมนะฮะสำหรับสมาชิกใหม่นะฮะอย่าลืมกด Subscribe นะฮะแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเขาต้องให้กดกระดิ่งแต่กดเลยแล้วกันนะครับเขาให้กดก็กดครับ มีคำถามอะไรไว้ก็ทิ้งท้ายใต้คลิปได้เลยนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนคุณดูด้วยนะครับ สำหรับวันนี้จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ